เฮลิคอปเตอร์โจมตีลำแรกของสหรัฐ เบล AH-1 Cobra หรือถูกเรียกในช่วงแรกว่า Huey Cobra พัฒนาโดยบริษัทเบลเฮลิคอปเตอร์เข้าประจำการปี 1967 ในช่วงสงครามเวียดนาม ก่อนหน้านี้เฮลิคอปเตอร์ของสหรัฐอย่าง UH-1 Huey ใช้ในภารกิจลำเลียงและกู้ภัย ถูกนำมาติดอาวุธเบา เพื่อใช้โจมตีและสนับสนุน แต่เมื่อเข้าสู่สงครามเวียดนาม กลับพบว่า UH-1 ถูกยิงตกบ่อย เพราะบินช้าและไม่เหมาะกับภารกิจโจมตี บริษัทเบลจึงออกแบบ AH-1 Cobra โดยเอาโครงของ Huey มาปรับให้ลำตัวแคบลง มีที่นั่งเรียงกัน ติดปืนกลหมุนได้ และจรวดไฮด้า 70 AH-1 มีจุดเด่นคือ ความคล่องตัวสูง ยิงสนับสนุนภาคพื้นได้แม่นยำ โจมตีรถถังและยานเกราะได้ดี AH-1 Cobra กลายเป็นพื้นฐานของ AH-1W Super Cobra และถูกพัฒนาต่อมาเป็น AH-1C Viper ที่ยังประจำการอยู่ในนาวิกโยธินสหรัฐ จนถึงปัจจุบัน และไทยก็มีประจำการอยู่คือรุ่น AH-1F